ครับสวัสดีครับชาวเน็ตชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ ผมชื่อไนท์ครับ
พูด พูดไปเลยเพื่อให้เพื่อนฝูงดู
ชื่อไนท์ครับผม
อันนี้จะมาตัดผมทรง
ก็วันนี้ วันนี้จะมาตัดผมทรงรองทรง
รองทรงรองทรงกลาง
รองทรงกลางนะครับ
อ่ารองทรงกลางดูด้านซ้ายด้านขวา วิธีการตัดของช่างอ้อนนะครับดูนะครับ ผมจะตัดโดย ใช้เบอร์สองครับเนี่ย เบอร์สองเนี่ยจะตัดระหว่างคิ้ว ระหว่างหูระหว่างจอน แบ่งให้ได้สามเหลี่ยมด้านคูณด้านคูณฐานคูณสูงดูวิธีตัดของช่างอ้อนนะครับปึ๊บ ปึ๊บนี่คือรองทรงสูง โดยใช้เบอร์สองเขาเรียก True Block True Block เบอร์สอง พอเราใช้เบอร์สองเสร็จเราดูด้านข้าง ข้างซ้ายนี่ครับดูข้างขวาก่อน นี่ แล้วเราก็มาดูข้างซ้าย ดูข้างซ้ายนะครับ ให้ดูชัดๆเลย แบ่งให้ได้สามเหลี่ยมด้านคูณด้านคูณฐานคูณสูงมันจะเท่ากันนะครับดูนะครับ นั่นเห็นไหมครับเขาเรียก True อันนี้ True Block แต่เราจะตัดเป็นรองทรงกลาง พอหลังจากเราตัดเป็น เบอร์สองแล้วเราก็ช่วงหลังใบหูเนี่ยเราเอาหนึ่งหน้าปัตเตอร์เลียนอย่างนี้ครับ หนึ่งหน้าปัตเตอร์เลียนเนี่ยพอดีความห่างของใบหูสองเซน แล้วเราก็ถอดเบอร์สองออกแล้วเอาเบอร์หนึ่งมาเก็บ ดูนะครับนี่เบอร์หนึ่งครับ ใส่เข้าไปพอเบอร์หนึ่งเก็บมันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะมีนวลกลมกลืนขาวนวลดำกลมกลืน ปึ๊บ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  หนึ่งหน้าปัตเตอร์เลียนแบ่งให้ได้ฉากสามเหลี่ยม ด้านหลังสองเซน ครับหลังจากนั้นเราจะทำให้นวลกว่านั้นอีกเราก็มี ศูนย์จุดห้า ดูนะครับ ศูนย์จุดห้า เราปรับฟันลงต่ำสุดตัวนี้ครับ ถ้าปรับขึ้นสูงสุดฟันมันจะเบอร์ศูนย์ตับปรับลงต่ำสุดแล้วเราจะได้ ศูนย์จุดห้า พอดี ครับนี่ผมทำให้ดูข้างสองข้างนี้เท่ากัน เมื่อเสร็จแล้วผมจะสรุปให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับเริ่มไหมครับสวัสดีครับเอา
สวัสดีครับ ชื่อไนท์ครับผม
เออชื่อไหนครับนี่มาตัดเมื่อกี้นี้นะครับนี่มันเสร็จแล้วเนี่ยดูด้านข้างด้านหน้าด้านหลัง นั่นดูนะครับนี่คือผมตัดเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้เขาเรียกรองทรงกลางครับครับขอบคุณครับชาวเน็ตครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ